มานี้ก็เป็นที่นานะคะ ลองดูน้ำ แห้งขนาดว่า สันขี้เลนในคลอง เห็นขึ้นแล้วนะ คือแห้งมาก ขอบแต่คนก็ยังทำนาค่ะ ทำนา นู่นตรงนู้นบ้านเราที่เรา ตรงนี้ก็ที่เราค่ะ รอบนี้ทำนาหมดเลยนะ นี่นะ จนไปถึงแม่น้ำตรงนู้นธงแดงๆที่เขาปักๆกันเนี่ยค่ะ เราก็ยังจะทำนาต่อไปนะคะ เพราะเรา เห็นความสำคัญของข้าว ดูนะคะ นู่นบ้านนาตรงนู้น 7 ไร่ ตรงนี้ 14 ไร่ กับอีก 6 ไร่ และนี่อีก 3 ไร่ ฝั่งนู้น เดี๋ยว ฝั่งนู้นเดี๋ยว เห็นเขียวๆที่ถัดไปจากต้นไม้ อีก 9 ไร่ค่ะ สรุปแล้ว ไม่ว่ามันจะเจริญยังไงนะคะ แล้วไม่ว่าเราจะทำข้าวเป็นหรือไม่เป็นนะคะ เราก็สัญญาว่าเราจะทำข้าวต่อไปค่ะ มันไม่เกี่ยวกับความจนความรวยหรืออะไรนะคะ มันเกี่ยวกับความที่เรา รักข้าวมากๆค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่า จะมาทำแม่น้ำตรงนี้นะคะ กว้างขนาดนั้นก็ ขอให้รู้นะคะว่าตรงนี้นะ แล้วไปเลยต้นไม้ไปฝั่งนู้นเขียวไปตลอดตรงนู้นมันก็เคยเป็นข้าวมาก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่า แม่น้ำตรงนู้นนะคะ จะทำที่ระบายน้ำก็ขอให้ทำแบบ กว้างๆหน่อยนะ มันก็จะแก้ปัญหาได้ทันนะคะ ไม่ใช่ว่า ทำที่ระบายน้ำเล็กๆ แล้วก็ ระบายไปช้า จนข้าวมันเน่าไปหมดก่อนที่จะระบายเสร็จเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ คือต้องทำที่ระบายน้ำให้กว้างๆ ถ้า เราจะอยากระบายน้ำเนี่ย เราก็จะ ระบายได้ทัน ข้าวก็จะไม่เน่า ข้าวเนี่ยไม่ได้กลัวน้ำนะคะ น้ำมาได้นะ แต่จะมาขังท่วมไปเลยนานๆแบบเนี้ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด คุณทำน้ำเยอะๆขนาดเนี้ย แม่น้ำกว้างขนาดนั้นน่ะ คุณก็ต้องแบบ มีที่ระบายน้ำที่มันใหญ่ด้วยนะคะ เราไม่รู้แบบแปลนของการทำนะว่าการทำแม่น้ำ แบบที่คุณจะทำอ่ะมันเหมาะกับการเกษตรหรือเปล่า ถ้าสมมติมันขังนานๆสัก2 เดือน3 เดือนเนี่ยมันก็เน่านะคะ ข้าวมันก็เน่า แล้วเราก็ต้องการทำข้าวให้คนในประเทศไทยกินนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เข้าใจกันด้วยนะคะ คนออกแบบนะคะ ขอให้ประตูระบายน้ำกว้างๆนะ เวลาเกิดอะไรขึ้นมันก็จะได้เปิดได้ทัน ไม่ใช่แบบมารอการระบายน้ำรอการระบายน้ำจนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เน่าไปหมดแล้วเงี้ย มันคือแรงงานของชาวบ้าน คือทุนของชาวบ้านนะคะ ที่เขาจะต้องเสียไป ก็อยากจะให้เขาอยากให้เห็นใจบ้าง เพราะว่าชาวนาเนี่ยไม่ได้มีเงินทุนลงทุนอะไรได้บ่อยๆนะคะ แล้วทำแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยเลย ถ้ามันจะได้ผลก็คือได้ผลเลย ถ้าไม่ได้ผลเนี่ยมันก็ เสียแล้วก็เสียเลยเหมือนกัน ทุกอย่างมันผ่านความเหนื่อยมานะคะ เนี่ยนาอย่างนา6 ไร่เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู ข้าวก็จะเสมอเลย เราต้องทำเหนื่อยมากนะคะ กับลูกผู้หญิงคนเดียวนะคะ อยากจะให้เห็นใจจริงๆนะ พอรักข้าวจริงๆ พอรักป่าจริงๆ ถึงได้ทนทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ เนี่ย นู่นตรงนู้น ถึงได้ทนทำอยู่ทุกวันนี้นะ คือเราสามารถ ไปเลือกอาชีพอื่นได้นะคะ แต่เราเห็นว่า ตรงนี้มันก็ต้องเหนื่อยอ่ะ เราก็ต้องทนทำนะคะ เพราะฉะนั้นอยาก ให้การระบายน้ำ ทำแบบแปลนให้ถูกต้องจริงๆนะคะ ให้เหมาะกับเกษตรกรค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ